โอเคเนาะมาเดี๋ยวเราไปอัพก่อนมาเดี๋ยวขอแต่งตัวแป๊บนึงนะครับ ปั๊บปั๊บ ขอเป็นสีขาวหมดแล้วกันนะครับที่เหลือก็เป็นสีม่วงตัดไปนะครับแน่ใช้ราคาในการเป็น48เหรียญเกลือขอบคุณครับพี่ ไหนชุดอะ โอ้เฮ้ยสวยอยู่ โอ้โหขาวจั๊วเลยกูเหมือนแบบเอเลี่ยนหน่อยเนาะ ขออัพเกรดหน่อยละกุลโอ้โหรูปร่างขั้นสูงและใช้อันนี้นะครับโอ้โหดู kill feed อย่างสวยอะใช้ท้ายแค่อันเดียวนะทุกคนดูท้ายดิอันเดียวเองนะโคตรน้อยอะสวยด้วยนะครับแต่ว่าใช้ท้ายน้อยมาก เผื่อใครไม่รู้นะครับว่ามันมี kill feed นะครับเป็นระเบิดไฟ อันแรกนะทุกคนที่มี kill feed นะกล้วยก็ไม่คิดว่ามันจะเอามาใน RP รอบนี้นะครับ เป็นระเบิดไฟตัวแรกนะครับที่มี kill feed นะครับเผื่อแบบใครที่แบบชอบปาไฟใส่เพื่อนนะครับหรือว่าแบบชอบปาไฟนะครับก็จะมี kill feed ให้เห็นด้วยนะครับนี่เห็นปะชวบเห็นไหมชวบนายขออนุญาตซื้อหน่อยละกุลนะครับ ใครที่อยากดู stream สดให้มาดูที่เพจKluayManใน Facebook เลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ก็กราบผมกราบสวัสดีนะฮะเพื่อนพี่น้องนะครับผมปู่ย่าตายายป้าอาหนุ่มสาวที่น่ารักทุกท่านจากแกล็กซี่อ่านตลอดไปแล้วนะชาวปั๊บยูของท่านด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับผมก็พบกับกล้วยคนดีคนเดิมจากช่องKluayManอีกเช่นเคยทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ทุกคนจะมารีวิวทุกคน RP ใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนซึ่งรอบนี้เนี่ยเขามาตั้งชื่อว่านะฮะ ROYAL PASS A1 นี่ก็ต้องบอกเลยว่าของรอบนี้ทุกคนของมาเยอะมากๆแล้วมีทั้งมีดอัปเกรดทุกคนที่สามารถอัปเกรดได้ทุกคนมี kill feed ด้วยนะฮะมีระเบิดไฟ kill feed ทุกคนและที่ขาดไม่ได้คือเลเวล100รอบนี้ทุกคนเป็นชุดนะทุกคนที่สามารถเปลี่ยนสีได้ทุกคนเปลี่ยนสีได้ไม่อั้นนะทุกคนเปลี่ยนสีได้ไม่จำกัดเลยนะครับถูกใจคนที่แบบสาย create มากๆทุกคนเผื่อบางคนที่แบบว่าอยากจะเปลี่ยนสีชุดของตัวเองนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยทุกคนว่า RP รอบนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์หรือว่ากดติดตามกันทุกคนกล้วยฝากคนหนึ่งไลค์ฝากคนหนึ่ง subscribe ให้กล้วยด้วยนะทุกคนงั้นก็เชิญติดตามรับชมได้เลยครับ let's go นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับผมชุด RP เข้ามาใหม่นะครับ RP รอบนี้นี่ต้องบอกเลยว่านะครับทุกคนมีถึง100เลเวลนะครับ RP ROYAL PASS A1 นี่ เวล1นะครับผมเลเวล1เนี่ยจะมีชุดมาให้นะครับแล้วก็เป็นปืนนะครับที่แบบให้มาสำหรับใครที่เติม RP นะรอบนี้นะครับผมแล้วก็รอบนี้เนี่ยมีท้ายมาด้วยนะครับทุกคนที่สะสมครบ10ชิ้นเนี่ยรับฟรีท้ายอัพปืนนะครับผม1ชิ้นเลยนะรอบนี้ถือว่า GM แจกเยอะมากๆนะครับถือว่าเป็นการต้อนรับนะครับสำหรับ RP ROYAL PASS Level 100เนาะ เวล5ก็จะมีหัวนะครับทุกคนหัวนะครับเผื่อใครที่แบบชอบนะเวลที่10นะจะมีได้ skin ของเทโรซอร์สีครามนะ คือกล้วยมองว่ามันสวยนะสำหรับโทรซอตัวนี้นะครับเลเวล30ก็ได้ทอมมี่นะครับพร้อมกับท่าเต้นนะครับเป็นท่าเต้นสีแดงนะครับแล้วก็มีทอมมี่สีม่วงซึ่งเหมือนรอบนี้นี่จะมาเป็นธีมสีม่วงนะครับแล้วก็ที่กล้วยรู้สึกว่าชอบรอบนี้เลยนะครับที่กล้วย list ไว้เลยว่าแบบคือชุดนี้นะครับเป็นชุดแดงนะทุกคนว่ามันก็น่ารักมากๆนะครับแล้วก็มันก็ขยับได้ด้วยนะเห็นปะคือน้อยนะครับที่มันจะแจกมาในเวลแบบไม่ถึงไม่ต้องตันอะ ซึ่งอันนี้มันเป็นของแดงเลยนะครับแล้วก็แบบน่ารักด้วยนะครับนี่นะครับแล้วก็ไฮไลท์สำหรับรอบนี้นะครับทุกคนเลเวล50นะครับมีมีดอัปเกรดนะอันนี้กล้วยก็ list ไว้เหมือนกันว่ากล้วยจะต้องใช้นะครับเพราะว่ามันสวยมากๆเลยนะครับทุกคนรอบนี้นะ คือคิวฟีดเนี่ยคือไม่รู้ว่าทุกคนเป็นคนที่ชอบสีแบบสีม่วงๆเหมือนกันไหมนะครับ ซึ่ง มันเป็นสีม่วงแล้วมันก็สวยมากๆเลยนะซึ่งอันนี้มันเป็นของที่ทุกคนต้องได้อยู่แล้วอะไม่คิดว่า GM จะทำมาแจกอย่างนี้นะครับเป็นแบบว่าเป็นมีดอัพอะสวยมากๆนะเอาจริงอันนี้คือกล้วยก็น่าจะใช้เลยนะครับอันนี้ก็มาถึงเวล60เนี่ยได้เป็นกระเป๋าที่ต้องเรียกว่า คนรักหมาแมวเนาะน่าจะชอบนะครับเพราะว่ามันมีแบบว่ามันอารมณ์เหมือนแบบว่าที่มันเอาไว้แบบเอาไว้ให้น้องแมวน้องหมาอยู่ข้างในอ่ะไม่รู้ว่าเขาเรียกกระเป๋าอะไรเหมือนกันอะ เวลที่70นะครับอันนี้น่าจะถูกใจสำหรับคนที่ไม่มี skin รถแบบกล้วยนะครับ คือตัวฉันนั้นไม่มี skin รถ3ล้อนะครับผมก็เลยแบบโอ้ GM แจก skin รถ3ล้อ คือฉันชอบมากแกฉันชอบไม่ไหววู้ก็เวล90เนี่ยได้เป็น skin M16 นะ M16 95 ได้ชิ้นส่วนเนาะแล้วก็97 ได้ 40 UC คือแล้วก็เวล100ได้ชุดที่เปลี่ยนสีได้นะครับซึ่ง PUBG เขาเคลมมาว่ามูลค่ารวมของ RP รอบนี้ทุกคนมูลค่ารวมกว่า 48,000 UC เลยนะครับที่เขาเคลมมานะอันนี้แล้วก็ใครที่เปิด RP ไปจะได้ UC คืนก็คือเหมือนเอา UC ไปซื้อแล้วก็ได้ UC คืน ถ้าหากถึงเวล100ก็ได้คืนทั้งหมดเลยนะครับมาเปิดซื้อเลยละกุล3 2 1 8,000 UC เฝ้าถามอ๋อได้เลยครับเขาบอกว่าคุณจะต้องทำแต้มนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับว้ายฉันได้ RP ครบแล้วหรอ มับอ๋อ ไปเวล100เลยละกุลนะครับมารับทั้งหมดนะครับ รับเลยละกุลนะครับผมไวโอเลตนะครับ SMG นะทอมสัน SMG นะครับนักล่าสีเศษโอ้โหชุดนี้ชุดนักล่าสีแสดคือสวยมากนะครับชุดนี้คือน่ารักมากชุดนี้น่ารักที่สุดแล้วว่าเอาจริงป่ะใน RP รอบเนี้ยนะครับได้เลยนี่อันนี้นะครับผมมีเดี๋ยวต้องใช้ต่อจะต้องไปอัพ MG 3โอ้โหเนี่ย กระเป๋าสะพายพิกเซลคิตตี้เครื่องประดับรถถังปุ๊กปิ๊กโอ้โหรถ3ล้อของฉัน โอ้โหระเบิดแสงท่านักล่าอสูร M16 Swift Shooter และชุดนักล่าอสูรเลเวล1โอ้โหเป็นไงโอ้โหขออนุญาตเลยรับเลยรักกุล ยินดีด้วยคุณปลดล็อกชุดนักล่าสีแสดสำเร็จขอบคุณครับ ยินดีด้วยคุณปลดล็อกชุดนักล่าส่วนเลเวล1สำเร็จแล้วขอบคุณครับ เราอัพยังไงเปลี่ยนสียังไงก็จำได้ว่าถ้าหากว่าเราถึงเลเวล100เนี่ยทุกคนจะได้ไอ้การ์ดเนี่ยมาครบ4ใบนะครับเดี๋ยวขอดูนะทูนะว่ามันจริงหรือเปล่านะอุ้ยได้มา6ใบเลยนะครับทุกคนเอ้าอ๋อเวล1อ่ะทุกคนได้อยู่แล้วใช่ไหมแปลว่าถ้าเราจะอัพก็อัพได้เลยดิอ๋อนั่นก็อัพได้ดิ3 2 1อัพเลยละกุลยูเวล2ไป อ๋อแล้วก็ไปซื้ออีก8เหรอพี่บีครับเดี๋ยวกล้วย stream ก่อนนะ อ๋อโอเคโอเค อ๋อเขาบอกว่าวัตถุดิบไม่พอก็จำได้ว่าตรงนี้สามารถซื้อได้นะครับนี่ไงเราก็ไปซื้อหุยอ๋อนี่ซื้อได้แค่2อันเหรอเพิ่งนะเมื่อกี้เรามีอยู่2ใช่ไหมเรามีอยู่2ก็แปลว่าถ้าหากเราตรงนี้ซื้อได้แค่2อันก็เป็น4อันใช่ไหมดูแป๊บต้องใช้กี่อัน8อันเหรอ อันนี้เราต้องอัพไหม คือถามจริงว่าต้องอัพไหมเนี่ยไอเลเวล3อะมันเป็นแค่ถุงมือเองนะเนี่ยเป็นแค่ถุงมือกับไอ้ตรงนี้เองนะครับ ต้องอัพด้วยเหรอ คือต้องอัพใช่ไหมมาเดี๋ยวไปซื้อถุงมือนะครับเดี๋ยวมาหน่อยซื้อหน่อยนะครับอันนี้ซื้อ2อันนะครับ400 UC เอ้ย400 UC 400 RP นะครับ เป็นทั้งหมด4อันแล้วก็เดี๋ยวเราซื้ออันนี้เพิ่มอีก4อันนะครับเป็นทั้งหมด600 UC นะครับ600 UC กับถุงมือนะครับเพื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่ไม่เป็นไรคือแบบ KluayMan มันเพื่อลูกเพจไงคือ KluayMan มันเพื่อลูกเพจไงครับ มันเพื่อลูกเพจเพื่อแบบลูกเพจที่น่ารักทุกคนอยู่แล้วนะครับ600 UC ฉันลุย ฉัน go เว้นก่อนที่แปลว่าไปไปที่แปลว่าไปเปลี่ยนสีไง ทั้งหมดก็ใช้ทั้งหมด12ชิ้นนะครับได้มาฟรี6ชิ้นแล้วก็ไปซื้อเพิ่มอีก6ชิ้นนะครับให้มันได้เวล3นะเผื่อใครจะอัพนะ โอเคเนาะมาเดี๋ยวเราไปอัพก่อนมาเดี๋ยวขอแต่งตัวแป๊บนึงนะครับ ปั๊บปั๊บ ขอเป็นสีขาวหมดแล้วกันนะครับที่เหลือก็เป็นสีม่วงตัดไปนะครับแน่ใช้ราคาในการเป็น48เหรียญเกลือขอบคุณครับพี่ ไหนชุดอะ โอ้เฮ้ยสวยอยู่ โอ้โหขาวจั๊วเลยกูเหมือนแบบเอเลี่ยนหน่อยเนาะ ขออัพเกรดหน่อยละกุลโอ้โหรูปร่างขั้นสูงและใช้อันนี้นะครับโอ้โหดู kill feed อย่างสวยอะใช้ท้ายแค่อันเดียวนะทุกคนดูท้ายดิอันเดียวเองนะ โคตรน้อยอะสวยด้วยนะครับแต่ว่าใช้ท้ายน้อยมาก อัพเลยละกุลเผื่อใครไม่รู้นะครับว่ามันมี kill feed นะครับเป็นระเบิดไฟอันแรกนะทุกคนที่มี kill feed นะ ก้อยก็ไม่คิดว่ามันจะเอามาใน RP รอบนี้นะครับ เป็นระเบิดไฟตัวแรกนะครับที่มี kill feed นะครับเผื่อแบบใครที่แบบชอบปาไฟใส่เพื่อนนะครับหรือว่าแบบชอบปาไฟนะครับก็จะมี kill feed ให้เห็นด้วยนะครับนี่เห็นปะชวบเห็นไหม 1,200 UC นะครับเผื่อใครอยากจะได้นะครับกล้วยก็1คนนั่นแหละเพราะว่าไม่มีระเบิดไฟ kill feed นะครับขออนุญาตซื้อหน่อย ไปโลด ไป 1,200 นะครับ ระเบิดไฟของฉัน บับโอ้โหดูดีมี skin ระเบิด kill feed ละ300 300อยู่ไหนโอ้โหดูดี skin แรกของฉัน โอ้ย300 skin แรกของฉันเลยขอบอกขอไปรีวิว kill feed หน่อย one man เลยละกันนะครับขอเป็นแบบโหมดไม่อีเวนต์ละกันนะครับเดี๋ยวแบบมันจะบึ้มบ้ามไปหน่อยนะครับ มาแล้วมาแล้ว มาหาพ่อมาหาพ่อมาหาพ่อ อ้าว จัวโอ้โหจัวหนึ่งทีไงโอ้ดู kill feed ดิวิยังสวยอะ kill feed สวยจัดอะไปสักทีจัว จัวโอ้โหดูดิ โอ้โหยังสวยอะสวยจัดแกสวยเกินหน้าโดนอันนี้คือหน้าโดนจริง ใครที่ยังไม่ได้อัพนะครับเวล50เท่านั้นเองนะครับ เฮ้ย ยังไงฉันเจอแล้ว3 ล้อขออนุญาตเอา skin หน่อยได้ไหม อันนี้คือ skin ก่อนใส่ และนี่คือ skin หลังใส่ ว้าอุ้ยเท่ว่ะได้อยู่ เหมือนเวนอมเลยอ่ะโอ้ดูดิผูพอเราแบบพอมันใส่กับเราปุ๊บอย่างเท่เลยว่ะดูดิเนาะ ต้องอย่างงี้ดิมีความเข้ากันเข้ากันขออนุญาตขี่คันนี้ไปสักแป๊บหนึ่ง โชว์รถก่อน เฮ้ยจะให้แน่ ไม่ใช่คนนี้เมื่อกี้ที่กูเห็น What?
Okay.
กล้วยมั่นใจในเน็ตของกล้วยวะ เฮ้ย แม่นแม่นหน่อยน้อง เฮ้ย ได้ยินนายแล้วฮะ ฉันได้ยินนายแล้วเขาหนึ่งทีอุ้ยมันโดนหัวว่ะ ช็อตนี้แหละ ไปเลย Monster Ball ฉันขอเลือกนาย สวยมาก ก็เรียบร้อยทุกคนสำหรับ RP ROYAL PASS A1 ทุกคนก็ต้องบอกเลยว่าของรอบนี้เนี่ยสวยมากๆทุกคนถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับแนะนำให้เติมเก็บไว้เพราะว่าชุดรอบนี้เนี่ยชุดเลเวล100ทุกคนสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าตัวกล้วยเนี่ยเปลี่ยนสีเกือบทุกๆวันเลยนะครับเพราะว่าบางวันก็ชอบสีนี้บางวันก็ชอบสีนั้นนะครับยังไงใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ให้กันนะครับฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ฝากคน subscribe กล้วยด้วยนะฮะใครยังไม่กด subscribe เนาะยังไงแล้วเจอกันอีกทีคลิปหน้าทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีครับเจอกัน